ในป่าลึกกลางหุบเขา มีกระต่ายน้อยชื่ออุมิ เธอเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว ในตอนกลางคืนก่อนนอน อุมิจะนั่งคุยกับพระจันทร์ เล่าเรื่องชีวิตของเธอให้พระจันทร์ฟังทุกค่ำคืน อุมิบอกกับพระจันทร์ว่า จันทร์ถ้าเธอลงมาได้ ขอกอดฉันสักครั้งได้ไหม คืนนั้นเอง พระจันทร์ได้ดลบันดาลให้อุมิเห็นภาพในฝัน ดวงจันทร์ลอยต่ำลงมา ใกล้จนโลกสั่นไหว น้ำทะเลซัดกระหน่ำ สัตว์น้อยใหญ่พังพินาศ ลูกนกจมน้ำ กระรอกลอยไปกับเศษไม้ อุมิในฝันตะโกนสุดเสียง หยุดนะจันทร์อย่าเข้ามา ฉันไม่ต้องการกอดแล้วล่ะ พระจันทร์ที่เฝ้าดูอุมิอยู่ ก็น้ำตาคลอ สาดแสงนวลที่แสนอบอุ่นให้อุมิแทนการกอด กาลเวลาผ่านไป อุมิเติบโตมีครอบครัวที่อบอุ่น เธอไม่เคยร้องขอให้จันทร์มากอดอีกเลย เพราะเธอได้เรียนรู้ความรักคือการอยู่ห่างอย่างเข้าใจ เวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี อุมิอายุมากแล้วกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง อุมิได้พูดกับพระจันทร์เป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอบคุณนะ ที่เธอรับฟังฉันตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ถ้าเธอจะพาฉันไป ไกลรุ่งเช้า บนพระจันทร์ก็มีเงารูปกระต่าย อุมิได้ไปอยู่กับพระจันทร์แล้วในที่สุด ในทุกคืน อุมิที่อยู่บนพระจันทร์ก็จะมานั่งฟังเรื่องเล่าจากกระต่ายตัวน้อย และอวยพรให้เด็กทุกคนนอนหลับฝันดี